บรรดาท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย เวลาการที่จะเจริญพระกรรมฐาน ใกล้เข้ามาแล้ว แต่ถ้าว่าเวลานี้ ก็ยังจะไม่อธิบาย เรื่องการปฏิบัติพระกรรมฐาน จะขอนำบุคคลตัวอย่าง ที่ท่านปฏิบัติพระกรรมฐานมาแล้วโดยดี เพียงศึกษาเพียงเล็กน้อย แล้วก็ไปปฏิบัติด้วยตนเองในป่า ภายในไม่ช้าก็ได้บรรลุพระอรหันต์ปริสัมภิทาญาณ มีฤทธิ์มากสามารถเนรมิตอะไรต่ออะไรก็ได้ตามความประสงค์ สำหรับเรื่องนี้ปรากฏมีมาในพระธรรมบทขุททกนิกาย ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมาร ทรงปรารภพระเรวัตเถระ ผู้อยู่ในป่าไม้สแก แต่ความจริงป่านี้ในที่บางแห่งเรียกว่าป่าไม้ตะเคียนบ้าง เรียกว่าป่าไม้สแกบ้าง และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจึงได้ทรงตรัสพระพุทธภาษิตว่า ข้าเมวาอย่างนี้เป็นต้น สำหรับเรื่องนี้ความมีอยู่ว่า ท่านพระสารีบุตร ความจริงพระสารีบุตรนี่ท่านชื่อว่าอุปติสสะ เป็นบุตรแห่งนางสารี เวลาที่บวชเข้ามาเป็นพระในพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าสารีบุตร เช่นพระโมคคัลลาก็เหมือนกัน พระโมคคัลลานี่ท่านชื่อว่าอุปติสสะ แต่ว่า เป็นลูกของนางโมคคัลลี เวลาบวชเข้ามาแล้วเขาเรียกว่าโมคคัลลา ความในเรื่องนี้มีอยู่ว่าเมื่อท่านพระสารีบุตรซึ่งเป็นลูกชายคนโตของนางสารี ราม ได้สละทรัพย์แปดสิบโกฏถึงแปดสิบเจ็ดโกฏบวชแล้วนี่หมายความว่า หากว่าท่านไม่บวชที่มีโอกาสปกครองทรัพย์สินที่มีค่าถึงแปดสิบเจ็ดโกฏ ครั้นเมื่อบวชแล้วได้เป็นพระอรหันต์ โดยฟังคำแนะนำของพระอัสสชิ เพียงย่อๆในเบื้องต้น ว่าเยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโต โยนิโรโทจะเอวังมหาสมโณ จึงแปลไปใจความว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเหตุของธรรมนั้นและความดับของธรรมนั้นสมเด็จพระมหาสมณะตรัสอย่างนี้ นี่ท่านฟังในความย่อๆเพียงเท่านี้แล้วก็นำไปคิดในที่สุดก็ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผลในขณะนั้น หลังจากนั้นได้ชวนพระโมคคัลลานะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยบริวารทั้งห้าร้อยคน องค์สมเด็จพระทศพลทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดจบ ปรากฏว่าบริวารห้าร้อยคนเป็นอรหันต์หมด เหลือแต่พระโมคคัลลาและพระสารีบุตร พระโมคคัลลาไปนั่งทำความเพียรอยู่ในซอกเขา ใช้เวลาเจ็ดวันก็ได้บรรลุอรหัตผล พระสารีบุตรจำมาในความทำเทศนั่นแหละไม่ได้ฟังซ้ำบำเพ็ญความเพียรอยู่สิบห้าวันก็สำเร็จอรหัตผล มีปฏิปทาสำหรับท่านที่ปฏิบัติมาอย่างนี้ขอบรรดาท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย ภิกษุสามเณรทั้งหมด ฟังแล้วก็จงจำมาเป็นตัวอย่าง เขาเราฟังกันวันละสามสี่ครั้งฟังกันทุกวัน ได้อะไรบ้าง นี่ท่านฟังหนเดียว แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติจึงเกิดผล ควรเอาอย่างท่าน นี่เมื่อท่านท่านบวชแล้วท่านก็ชักชวนน้องสาวสามคนคือนางจาราหนึ่ง นางอุปจาราหนึ่ง นางศรีสุปจาราหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นพระอรหันต์หมด คือบวชแล้วเป็นพระรี เป็นภิกษุณี และน้องชายสองท่านคือนายจุนทะหนึ่ง นายอุปเสนะหนึ่ง ทั้งสองท่านในบวชแล้วก็เป็นอรหันต์เหมือนกัน รวมความว่านางสารีนี่มีบุตรอยู่เจ็ดคน คือเป็นลูกผู้ชายได้สี่เอ่อลูกผู้ชายได้สี่ผู้หญิงสาม แล้วก็ยังเหลือคนเล็กอีกคนหนึ่ง ชื่อว่าเลวัต ตามพระบาลีท่านเรียกเรวัตกุมาร เหลือคนเดียว ฉะนั้นเมื่อนันทเลวัตกุมารเหลืออยู่บ้านคนเดียวในเวลานั้นสำหรับมารดาคือนางสารีพรามณี ท่านแม่นี่ความจริงท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นพราหมณ์ ท่านไม่ยอมเคารพนับถือพระพุทธศาสนา ทั้งท่านมีลูกหญิงลูกชายก็เป็นอรหันต์หมดทั้งทั้งทั้งหกท่านด้วยกัน แต่ท่านแม่ก็ยังไม่เคยเคารพพระพุทธเจ้าไม่เคยเคารพพระธรรมไม่เคยเคารพพระสงฆ์ นอกจากนั้นก็ยังประกาศตนเป็นศัตรูกับพระพุทธศาสนา ต่อมาจึงดำริว่าเวลานี้อุปติสสะลูกชายของเรา ออกบวชแล้วพาน้องสาวอีกสามน้องชายอีกหนึ่ง ให้ขอโทษน้องชายอีกสองรวมเป็นหก ทั้งตัวท่านไปบวชหมด เหลือแต่ลูกชายคนเล็กของเราคนเดียวเท่านั้น เวลานี้อายุได้เจ็ดปี ถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ช้าอุปติสสะลูกของเรา ที่ละทรัพย์ประมาณเท่านี้แล้วออกบวชก็จะมาชักชวน เอาลูกชายคนเล็กไปบวชซะอีกเหมือนกับชวนน้องสาวสามคนน้องชายหนึ่งคนไปบวช ฉะนั้นเรวัตคนนี้ซึ่งเป็นลูกชายคนเล็ก ก่อนที่อุปติสสะพี่ชายใหญ่จะมาชักชวน เราจะต้องผูกมัดให้เธออยู่กับบ้านโดยกามคุณ เพื่อจะได้ปกครองทรัพย์สินมีประมาณแปดสิบเจ็ดโกฏนี้ให้คงอยู่เป็นการรักษาตระกูลมหาเศรษฐีเข้าไว้ ได้ความจริงท่านกล่าวตามท่านบาลีว่าแม้ในขณะนั้น พระสารีบุตร ก็มีความห่วงใยในน้องชายคนเล็กเหมือนกัน คิดว่ายังไงยังไงก็ดีน้องชายคนเล็กนี่ก็ต้องบวช และการบวชสมัยนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้รับพรจากพระเจ้าสุโธทนะมหาราชพระราชบิดา เนื่องด้วยที่พระราหุลบวช เป็นเหตุให้พระญาติเสียใจเมื่อมันไม่มีใครสืบตระกูลในราชสมบัติ จึงได้ขอพรว่าถ้าใครจะบวชในพระพุทธศาสนาขอบิดามารดาและผู้ปกครองอนุญาตเสียก่อน ถ้าบิดามารดาหรือผู้ปกครองยังไม่อนุญาตขอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจงอย่าให้บวชพระพุทธเจ้าก็ทรงรับพร ดังนั้นพระสารีบุตรมีความห่วงใยในน้องชายของท่าน จึงไปสั่งกับพระที่มีอยู่ที่บ้านใกล้วัดใกล้ๆบ้านของท่าน บอกว่านี่คุณ ถ้าเรวัตน้องชายของเราประสงค์จะบวชแล้วแล้วก็ ขอท่านจงให้เธอบวชได้ทันที ทั้งนี้เพราะว่ามารดาของเราเป็นมิจฉาทิฏฐิ เราก็ถือว่าเป็นพี่เป็นผู้ปกครอง ฉะนั้นเมื่อเรวัตมาขอการบวชเมื่อไหร่จงให้บวชได้ทันทีโดยไม่ต้องรอมารดาของเรา ทีนี้สำหรับฝ่ายพระมารดาท่านมารดานะไม่ใช่พระมารดา พระมารดาก็ได้เรียกมารดาของพระ คือมารดาของพระสารีบุตรจึงมีนามว่านางสารีพรามณี ก็มีความประสงค์จะผูกมัดเรวัตกุมารผู้มีอายุได้เพียงเจ็ดปี ด้วยเครื่องผูกคือการมีคู่ครองเสีย นางจึงได้จัดการมั่นเด็กหญิงในตระกูลที่มีชาติเสมอกันคือเป็นมหาเศรษฐีเสมอกัน มั่นเสร็จแล้วก็กำหนดวันแต่งงาน เมื่อถึงวันแต่งงานก็ตกแต่งร่างกายลูกชายคือเรวัตให้สวยสดงดงามเป็นพิเศษ แล้วก็พาไปสู่เรือน ของหญิง เวลาไปก็ไปพร้อมบริวารเป็นอันมากขบวนแห่นี่แห่ขันหมากกันลอกกันเต็มที่จะเมาด้วยหรือไม่เมาก็ไม่ทราบบาลีไม่บอก แต่ว่าเวลานี้เวลาก็แห่ขันหมากไปเนี่ยเขาต้องเมากันด้วย ความจริงถ้าไม่เมาเหล้าก็ต้องไปเมารัก สำหรับวันนั้นท่านพ่อแม่แม่ผัวกับแม่ยายพ่อตาก็คงจะเมาในรัก ปรารถนาอยากให้ลูกมีอายุเจ็ดปีแต่งงานกันแม้จัดว่าเป็นเจ้าบ่าวพิเศษจริงๆในระดับเมื่อนั้นในระหว่างที่เข้าไปถึงบ้านจัดการแต่งงานกันแล้วยังไม่แล้วสินะ เริ่มทำพิธีแต่งงานพิธีของพราหมณ์เขาก็ไม่มีพระ เมื่อบรรดาผู้ญาติทั้งสองฝ่าย ที่เข้ามาร่วมการประชุมในการมงคลใหญ่ พวกญาติเขาก็ให้ทั้งสองคนจุ่มมือลงในถาดน้ำแล้ว ก็กล่าวมงคลคำคำมงคลหลายอย่างหลายประการตามแต่จะพูด เพื่อให้พร ขอให้พรดีกว่า ถ้าให้พรตามแต่เขาจะพูดให้พรยังไงก็ตามใจอย่างที่พวกเราให้กันนั่นแหละ ทั้งนี้ก็เพื่อหวังความเจริญแก่เด็กชายและเด็กหญิงทั้งสองจึงกล่าวว่า ขอเจ้าจงเห็นธรรม อันยายของเจ้าเห็นแล้ว เจ้าจงเป็นผู้อยู่สิ้นกาลนาน เหมือนยายของเจ้านะ นี่ตอนนี้เขาให้พรกับผู้หญิงเจ้าสาว ฟังให้ดีนะขอเจ้าจงเห็นธรรมอันยายของเจ้าเห็นแล้ว เจ้าจงอยู่สิ้นกาลนานเหมือนยายของเจ้านะแม่นะ เวลาที่บรรดาพวกญาติทั้งหลายให้พรกับเจ้าสาว สำหรับเรวัตกุมารที่อายุเจ็ดขวบ เจ็ดปีเจ้าสาวไม่รู้ว่าชื่ออะไรเจ็ดปีเหมือนกัน เจ้าหนุ่มเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ็ดปีนี่มาอยู่ร่วมกันน่าก็มันจะสนุกดีนะ คนจะวิ่งเอาเถิดกันบ้างเล่นซ่อนหากันบ้างดีไม่ดีก็ถ้วยโถจานแตกไปตามๆกัน เพราะว่าแกเป็นเด็กอย่างเล็กนี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องกามารมณ์ทั้งหลายในเด็กขนาดนี้มีหรือยังก็ไม่ทราบ นี่ก็น่าดู ฟังไปแล้วก็ต้องคิดนะ ว่าผู้ใหญ่นี่ชอบสร้างทุกข์ให้แก่เด็ก สำหรับท่านเรวกุมารฟังคำที่เขาให้พรกัน ก็คิดว่าเอนี่มันอะไรนะนี่นะ เขากล่าวว่าชื่อว่าธรรมอันยายนี้เห็นแล้ว ท่านสงสัย จึงได้ถามบรรดาญาติฝ่ายเจ้าสาวว่า แม่คุณน้า คนไหนเขารับที่เป็นยายของหญิงเจ้าสาวของผม พระบรรดาญาติก็บอกเขาว่านี่พระคุณคนนี้ยังไงล่ะ ที่เป็นยายของเจ้าสาวของเธอน่ะ คุณยายนี่มีอายุร้อยยี่สิบปี มีฟันหลุด มีผมงอก มีหนังเหี่ยว มีตัวตกกระ หลังโกงเหมือนกับกลอนเรือน เจ้าเห็นเจ้าไม่เห็นเลย นั่นแหละคนนี้จะเป็นยายของหญิงเจ้าสาวของเจ้า สำหรับพระเรวัตเวลานั้นยังเป็นเด็ก เรียกว่าเรวัตกุมารเรวัตะเรวัตะกุมารนะจะเป็นล่อเรวัตะ ก็โดยมากภาษาไทยเรามักจะเรียกว่าเรวัตเรวัตภาษาบาลีเขาเรวัตะเรวตะ แม่หญิงในพระเรวัตจึงคิดว่าแม่หญิงนี้จะเป็นอย่างนั้นเลยเขารับเขาถามเขานะไม่ใช่คิด เด็กชายเรวัตถามญาติผู้ใหญ่ว่าเจ้าสาวของผมนะ ต่อไปน่าจะแก่อย่างนี้เลยครับ จะมีฟันหลุดจะมีผมงอกจะมีหนังเหี่ยวจะมีตัวตกสละจะมีหลังโกงแบบนี้ไหมไหมครับ บรรดาพวกญาติทั้งหลายก็บอกว่า ถ้าเขาจะมีอายุอยู่ถึงร้อยยี่สิบปี เขาก็จะเป็นอย่างคุณยายนี่แหละเพราะคนนี้มีอายุยืนนานเป็นคนมีบุญมากเขาก็เป็นอย่างนี้ ตอนนี้เองท่านผู้ฟัง และบรรดาเพื่อนพระภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย ท่านเรวัตกุมารคิดว่า ขึ้นชื่อว่าสรีระ ย่อมเป็นอย่างนี้ จักถึงรายการให้ไปอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งชรา ความแก่เป็นปัจจัย ไม่พวกท่านฟังแล้วก็คิดเหมือนกับท่านเรวัตไหม ท่านคิดว่าคนแก่คนนี้เป็นครู ต่อไปเจ้าสาวของเรายังเป็นเด็กรูปร่างกำลังน่ารักสวยสดงดงาม มีความกระปรี้กระเปร่ามีความคึกคะนอง เนื้อหนังเปล่งปลั่งสวยสดงดงาม แต่ว่าต่อไปเจ้าสาวของเราจะต้องมีสภาพอย่างนี้มีฟันหลุดมีผมงอกมีหลังโกงมีหนังตกกระ เพราะอำนาจความชราเข้ามาครอบงำ มีท่านอุปติสสะท่านคิดอย่างนี้ ถ้าขอโทษท่านพระเรวัตะท่านคิดอย่างนี้ นี่คิดต่อไปว่าอุปติสสะพี่ชายของเรา คงจะเห็นเหตุนี้แล้ว จึงได้หนีไป ฉะนั้นเราก็ควรจะหนีไปบวชซึ่งเช่นเดียวกับพี่ชายของเราเหมือนกัน จะได้หนีให้พ้นไอ้ความชราบ้าบ้าบอนี่ไอ้การมีบุญการเห็นธรรมหนังตกกระฟันหลอ ผมงอกตะหูฝ้าตาฟางหลังโกง โอ้ไม่ไหวเลย นี่ท่านสลัดหัวสลัดหน้าเอื้อมละอาในใจ เมื่อวิธีแต่งงานเสร็จ ในขณะเดียวกันนี้พระเรวัตคิดแล้วเปิด ไม่เอาแล้วถ้าอยู่แล้วมันแก่กันอย่างนี้ไม่เห็นมันสวยเลยนี่ตอนนี้ก็สวยดีรูปร่างหน้าตาก็ดี ฐานะก็ดีแต่งตัวก็สวยแต่อยู่ไปอยู่ไปถ้าเราอีท่านี้แล้วไม่ไหวแล้ว ขอถวายบังคมลานี่ได้คิดในใจ ดังนั้นเมื่อเวลาแต่งงานเสร็จ บรรดาพวกญาติก็อุ้มคนทั้งสองนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นรถ เทียมปริมา คือขึ้นรถหลังเดียวกับคันเดียวกัน และบรรดาญาติทั้งหลายก็หลีกไป หมายความว่าปล่อยให้ก็อยู่สองคนก็จูก็จีตามอัธยาศัย บรรดาญาติทั้งหลายฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็ขึ้นรถเทียมม้าคันอื่นเป็นขบวนยาวเหยียด แต่สำหรับขบวนเจ้าบ่าวนี้รู้สึกว่าจะอยู่ข้างหลังหลังเขาหน่อย เมื่อขณะที่รถเทียมด้วยม้าเคลื่อนไปได้หน่อยหนึ่ง ท่านเรวัตก็อ้างเพราะท่านเบื่อท่านอยากจะบวชจะหนีบวช ท่านบอกว่านี่ลุงเอ้ย ในสารถีท้องผมไม่ดีซะแล้วมันจะขี้ มันปวดอุจจาระภาษาภาษาไทยเขาเรียกปวดท้องขี้ หยาบไปไหม เห็นหยาบก็อย่าพูดนะคำว่าขี้ พูดว่าคำอุจจาระเรื่อยไปก็แล้วกันอุจจาระนั่นมันเป็นภาษาบาลี มูดขูดอุจจาระ ภาษาไทยเขาเรียกว่าขี้ ขอท่านยังหยุดก่อน เขาก็หยุดหยุดรถแล้วก็หยุดเกวียน แล้วปล่อยให้ฉันฉันจะลงไปถ่ายท้อง ท่านทำแบบนี้ท่านก็ลงไปนั่งถ่ายถ่วงเวลาสักหน่อยหนึ่ง ที่พุ่มไม้พุ่มหนึ่งพอได้เวลาพอสมควร ก็ย่องขึ้นมาขึ้นรถ เมื่อขึ้นรถแล้วก็รถเคลื่อนไปอีกหน่อยหนึ่ง ท่านก็บอกไม่ไหว ปวดท้องอีกแล้วขอลงไปถ่ายอุจจาระสักทีเถอะปล่อยทุกข์ รถเขาก็หยุด ท่านลงไปได้หน่อยไปพักช่วยเวลาไปแอบแอบอยู่พอยิงไม่ได้ถ่ายไม่ได้เถย ก็เรียกปวดท้องขี้การเมือง แล้วก็กลับมาขึ้นรถกันอีก ต่อมาบรรดาผู้ญาติของเขาคิดว่าเอเรวัตนี่ มันถ่ายแท้ๆนี่ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขาจึงไม่ได้ให้การรักษาหมายความว่าเขาก็ไม่สงสัยคิดว่าท่านจะหนี จึงได้ปล่อยไปตามลำพัง มาช่วยอีกขณะหนึ่งปรากฏว่าท่านเรวัตบอกว่านี่นายสารถี หยุดก่อนเนี่ยฉันจะไปขี้ เมื่อลงจากรถแล้วก็บอกกับบรรดาพวกญาติว่าขอท่านไปข้างหน้าก่อน แม้แต่รถของเจ้าสาวก็เหมือนกันขอให้ไปก่อน ตอนนี้ก็เพราะว่าฉันถ่ายแล้วฉันจะค่อยๆเดินตามไปทีหลังบ้านใกล้ๆนี้ประเดี๋ยวก็ถึง เป็นอันว่าท่านพวกนั้นก็เชื่อ เมื่อท่านนั้นหลายพวกนั้นเชื่อ ก็ขับรถ รถเทียมบริมาเนี่ยไปข้างหน้า จึงคิดว่าประเดี๋ยวท่านเรวัตก็จะตามมาข้างหลังนั่นเอง นี่สำหรับพระเรวัต เมื่อได้ท่าอย่างนั้นแล้วเห็นว่าบรรดาพวกญาติทั้งหลายไม่ห่วง จึงได้เข้าไปวัดวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้วัดแต่ความจริงแผนตอนหลังนี่ใกล้วัดเต็มที เข้าไปในสำนักของพระภิกษุว่าที่วัดนั้นมีพระประมาณสามสิบรูป ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้าน เข้าไปไหว้แล้วเรียนถามว่าท่านขอรับขอท่านได้โปรดสงเคราะห์บวชให้ผมได้เถิดขอรับ บรรดาพวกพระทั้งหลายเหล่านั้นจึงถามว่านี่คุณ พวกเมยุเธอประดับด้วยเครื่องอลังการพร้อมแต่งตัวสวยงามแบบนี้นี่ พวกเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเป็นพระราชโอรสโอรสของใครหรือว่าเป็นบุตรของอมาตย์หรือเป็นบุตรของมหาเศรษฐีนี่เรารู้ไม่ได้ พ่อแม่ไม่อนุญาตมีบทให้ไม่ได้ สำหรับท่านเรวัตกุมารก็บอกว่า พวกท่านไม่รู้จักกับผมเลยครับ ความจริงบ้านผมอยู่ใกล้ๆนี่เอง แต่ว่าท่านเป็นพราหมณ์นี่แม่ไม่มาวัดพระก็ไม่รู้จัก บรรดาพวกพระทั้งหลายเหล่านั้นก็บอกว่าฉันไม่รู้จัก ท่านเรวัตจึงบอกว่าผมเป็นน้องชายของท่านอุปติสสะครับ พระผู้นั้นก็เกิดไม่รู้จักชื่อท่านอุปติสสะเสียอีกว่าเป็นใคร เพราะว่าได้ยินข่าวเพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าสารีบุตรสารีบุตร ท่านเดินเรวัตจึงว่าท่านผู้เจริญพี่ชายของผมนะ ที่ท่านเรียกว่าพระสารีบุตร ฉะนั้นเมื่อผมบอกกับท่านว่าอุปติสสะท่านผู้เจริญท่านจึงไม่ทราบหรือไม่ไม่รู้จัก บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อทราบ ว่าเธอเป็นน้องชายของพระสารีบุตร เมื่อทราบอย่างนั้นแล้วพระเรวัต จึงบอกว่าอขอโทษนะพระสาพระทั้งหลายนั้นถามว่าเธอเป็นน้องชายของพระสารีบุตรหรือ พระเรวัตบอกว่าใช่ครับ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวว่าถ้ากันนั้นมาเถิด พระสารีบุตรท่านผู้ เป็นใหญ่พี่ชายของเธอ อนุญาตไว้แล้วบอกกับฉันไว้ว่าน้องชายชื่อเรวัตถ้าจะมาบวชเมื่อไรก็สั่งให้บวชได้ทันที และบรรดาพระทั้งหลายที่เปลื้องเครื่องอาภรณ์แต่งตัวออกทั้งหมด ให้วางไว้ที่สุดส่วนข้างหนึ่ง และให้เขาบวชแล้วจึงได้ส่งไปจึงได้ส่งข่าวไปแก่พระสารีบุตรบอกว่าเวลานี้นะสาวรีวัดน้องชายของท่านบวชแล้ว จัดการให้เรียบร้อยเลยครับ สำหรับพระเถระเมื่อได้ฟังข่าวแล้ว จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายส่งข่าวมาว่าได้ยินว่าภิกษุที่อยู่ในป่าได้บวชเรวัตน้องชายของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าจะขออนุญาตไปเยี่ยมและจะกลับมา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่ได้ทรงยอมให้ไป เมื่อมีพระพุทธดำรัสว่าสารีบุตรจงยับยั้งอยู่ก่อน อย่าเพิ่งไปเลย โดยการล่วงไปสองสามวันพระสารีบุตรก็กราบทูลองค์สมเด็จพระพักวันจะไปเยี่ยมน้องชายอีก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่ยอมให้ไปด้วยดำรัสว่าสารีบุตรจงยับยั้งไว้ก่อน เมื่อถึงเวลาแล้วเราจะไปด้วย สำหรับสมณเณรคิดว่าถ้าเราจะอยู่ในที่นี้ไซบรรดาพวกญาติจะให้คนมาตามเรียกตัวเรากลับ จึงเรียนพระกรรมฐานจนถึงพระอรหันต์โดยย่อ จากสำนักภิกษุนั้นแล้วถือบาตรและจีวรเที่ยวจาริกไปในป่าไม้สแก ในที่ที่มีประมาณไกลจากที่นั้นประมาณสามสิบโยชน์ แล้วก็ในระหว่างสามเดือนเองภายในพรรษาเองท่านก็บรรลุอรหันต์พร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ มีการที่ท่านได้บรรลุอรหันต์ก็หมายความว่ามีปัจจัยเห็นญาติของผู้หญิงแก่เป็นสำคัญ เห็นว่าเขาเป็นคนแก่ ในการเรียนอรหันต์ขั้นโดยย่อถึงอรหัตผลการเรียนกรรมฐานโดยย่อถึงอรหัตผลก็เคยฟังมาแล้ว ว่าพิจารณากันห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา เราจงไม่เมาในขันธ์ห้าเสียนี่บรรดาพระทั้งหลายก็รีบสอนเหมือนกัน เพราะไม่อย่างนั้นเวลาไม่ทันดีไม่ดีญาติมาตาม เมื่อท่านรับฟังว่าท่านเธอจงอย่ามัวเมาในขันธ์ห้าคือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โดยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเราเพียงเท่านี้ เธอจงใคร่ครวญตามนี้แล้วต่อไปเธอเมื่อปฏิบัติได้ก็จะได้บรรลุมรรคผลถึงอรหัตผล อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน สำหรับเรื่องพระเรวัต ฟังแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรหนัก ธรรมะที่พระเรวัตฟังและศึกษา เราก็เรียนกันมาแล้ว แล้วก็พระเรวัตเห็นคนแก่เป็นครู จึงได้มีความเบื่อหน่าย ไม่ต้องการจะอยู่ในบ้านไม่ต้องการอยู่กับคู่ครองและเข้าบวช ท่านพระเรวัตมีโอกาสศึกษาธรรมะเพียงนิดเดียว ท่านปลีกตัวไปอยู่ในที่สงัด ปฏิบัติจนได้อรหัตผลพร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ อันนี้เรื่องนี้ยังไม่จบ จะต่อในคืนพรุ่งนี้ แต่หวังว่าบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายคงจะนึกได้และก็คงจะนึกออก ว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่ว่าสำหรับเวลานี้ เรื่องราวก่อนสอนเพื่อกรรมฐานก็หมดเวลาแล้ว ขอบรรดาท่านวโยคาวจรทั้งหลาย จงตั้งใจรับฟังคำแนะนำในพระกรรมฐานต่อไปการสอนพระกรรมฐานในคืนนี้ ก็จะเข้าเรื่อง ของมหาสติปัฏฐานสูตร ในกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานบทต้นที่เรียกว่าอนาปานบัพ ขอท่านหลายโปรดตั้งใจรับฟังต่อไป